อันนี้นอนเรียน
ครับ วันนี้เรามีเมนูนำเสนอ
หนังควายครับหนังควาย บ่แม่น
ป๋าขึ้นใหญ่แถมหวาน
สุภาพบ่เพราะว่าหนังควายมันใหญ่แล้วเส้นใหญ่ หนังควายนะครับเด้อของแท้ ของแท้เลยครับหนังควายของแท้เลย
ครับจี่หนังควายครับ
นี่หนังควายเลย
แซ่บสุด
ผู้ใดกินหนังงัวนี่ ซิดซ้ายเลย
ๆแมนหนังงัวมันบาง
มันบางมันบางมันบางครับ
มันกับว่าหลายอันนี้มันแซ่บ
แมนอันนี้เส้นมันใหญ่เลยครับนี่
แต่เขาเคยถามเขาอยู่มันเป็นรสชาติแบบไหนเขาสิตอบเขาวางไหน
โอ้ยนัว
มันคือหนังหนูหมูบ่เขาว่า
บ่คือ
บ่คืนบ่
แตกต่างกันผม
แตกต่างเนาะ
แตกต่างกันเลย
แซ่บสุดยอดแล้วประเภทหนังสู่หนังควายบ่ได้จักอย่าง นี่ครับจี้หนังต้องจี้มันใหม่แบบนี้ครับมันจังสิทุบมันจังสิกรอบ
มันสินุ่มมันสินุ่ม
สินุ่มๆเวลากินต้องทุบ
กินเข้าไป มันสิเด้งดึงเด้งดึงในปาก
จี้หนังนี่ต้องจี้ให้ไม่ไหม
ไปกันเลยกัน
นี่ครับเครื่องดื่มก็ขาดบ่ได้ข้างกองไฟ
ครับเลยครับเลย
ที่แตกป๊อแปะป๊อแปะป๊อแปะเรื่อยๆครับ
แตกแปะแปะเลย
ครับ จีพอประมาณนี้แล้วมาทุบ สังเกตง่ายๆจีโดนๆนะครับจีโดนๆให้มันแบบว่า ไหมอะครับ ถ้าทุบแล้วมันจะนุ่ม
ต้องทุบเอาห้ำออกก่อน
<laughs> เขามักใส่ห้ามมะเขือนบ่
แมน
นายสมรจัดเองครับอันนี้ แซ่บอีหลียำยำนี่โอ้มันลงโตไหมก็เจ้ามักได้แซ่บอีหลีหนังควายนี่
หนังเมืองลาวเลยนี่
แมน
ลาวเลย แมน อยู่ตลาดได้เขามาขาย
ควายข้างทางก็มี บรรยากาศหนาวๆก่อนปีใหม่ครับ วันที่29ครับมื้อนี้ ทุบให้มันนุ่มๆให้มันเนื้อมันนุ่มๆ แพงครับหนังนี่ ประมาณ 3-4 ชิ้นนี่50 บาทหรือ100 บาทครับหนังควาย แต่เวลากินนี่มันสิสุดยอด
นี่เห็นอยู่ว่าคน
เออบ่เป็นหยังอันนั้นกินได้แซ่บซ้ำนี่บ่มีปัญหา บ่ต้องเอาออกนี่ล่ะมันแซ่บนะ ตอนหน่อยโพด แหน่สั่นแล้วเหรอซิมก่อนหมู่วอม มา ทำแน่ทำแน่ เดี๋ยวขอเบิ่งเนื้อในมันก่อน นี่ครับข้างในมันจะเป็นแบบสีแบบนุ่มๆนะครับนี่เนื้อในมันนี่
โอ้ ทีเดียว
กล้องบ่โฟกัสให้ครับบ่เป็นหยังซิมไหนเขา แซ่บครับ
กินวันนี้เอ้า เออเขียนนะ สวย มันดีละมันดี
สุดยอด จี่หนังควายครับ นี่ครับเบิ่งกามจริงๆนุ่มยุ่มยุ่มหยิบหยิบเด้
เมื่อมันต้องคุยกันครับเพราะว่าเก็บกำบอกไว้เหมือนกัน
นี่ครับ ยังจำเหล่าปีมา อีกหนึ่งเมนูครับ สุดยอด
สากกระเบืออยู่เสียวะต้องไงไปสากกระเบือไม่พอหน่อยยัง
ป้ายเลยเนี่ย
สากกระเบือเนาะ
แนวต่ำของพุ่งไหมน้องเอ๋
แนวต่ำหัวนี่ไงไหม
นี่ครับทุบหนังต้องแบบนี้ครับจี่หนัง
โอ้ยไงกรุบเลยวะเรียบร้อยเลยวะ
เออมันยังบ่มันยัง
เดี๋ยวขึ้นไปก่อน
นี่ทุบหนังต้องแบบนี้ครับ มันจะนุ่ม
โอ้โหตก โอ้ฮอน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 
นี่นะกินไงเอ้า
มันฮอนยีวะเพื่อน
โอเค
มันฮอนแม่งเด็กไปยังไงแต่
บ่ายหู
ใบหูห้างมันดำปีๆอยู่
บอกนะ
อาบน้ำแม่งเลยใบหูอยู่
นี่ครับทุบหนังแบบ
เว้ยหวานเอียนเนาะเอ๊ะ
โอ้ยสุดยอด ใส่ผักขี้เหล็กนี่นุ่ม
เดิน
แต่ผักขี้เหล็กนี่ต้องกิ้งสิแล้วจังไปต้มมันสินุ่มครับ แมวซื้อมาแกงในมากินเองประจำชิมแบบนี้ก่อนครับ พี่นายเราจะ present หนังควาย
โอ้ยเจ็บ
ทุบนุ่มๆแล้วก็ฮ้อนๆเลยตอนนี้กีไม่ไหม้นี่
ไม่เห็นเห็นหอนไม่เห็นหอนมือ
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
ได้ไหม โอ้ย
โอ้ยรอแต่เครื่องดื่มเนาะ
ว่าแมน
เอาพิษแก้ว
คิดแก้วนั้นแก้วน้ำ
แหม่ไม่ได้ขี่เงี้ยวะดิ
บ่ใส่ติ่งหลิงเด้อบัดที่นี่บ่ได้ตาสิงเบิ่งกูเด้อ
ตาพ่อคือสีแดง ตาคือสีแดง ฮะพ่อโน เมา
มา
นัวนัว
ถ่าย
ไม่ว่า
ถ่ายชิมหนัง
ช่วยอย่าง
เดี๋ยวชิมหนังกล้วยครับ ไหมหน่อยหน่อยพวด
กรอบปะ โอ้ยหนาว
กินแบบว่าแบ่งไผ่แล้วว่ะ หมดไปแล้วครับ หนึ่ง ครับ
พี่ยังไงเอา
เรา จะไปให้